สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากิน <laughs> กินบักขามแล้วก็กินมะม่วงน้ำปลาหวานบักขามน้องเอามานะจ๊ะจินสิถือกินแบบนี้เลยนะจ๊ะนี่ เอาไว้นี่ก็ได้เนาะ มีบักขามนี่ มะขามนี่เลย แล้วก็มี นี่น้ำพริก เห็นป่ะจ๊ะนี่ มากินกันเลยจ้า นึกอยากไหมจ๊ะโอ้ นี่เลยนี่ แซ่บมากพี่น้องเอ้ย มะม่วง สมมาก จินเซ่กะปิน้ำได้จ้ะ ในลองมะขาม ทีนี้มะขามพี่น้องเอ๋ย แซ่บสุดๆเลย โอ้ยแซ่บมากเลย สุดยอด น้ำข้นๆเลยพี่น้องเอ๋ย น้องชายเอามาจากบ้านนอกจ้ะ ไม่ต้องยำลายพี่น้องเอ๋ย โอ้ย แซ่บมาก แซ่บสุดๆเลย นี่เลยยั่วๆเลย ตุยๆเลยตุยๆเลยนะ โอ้ย กินถือเอาเลยเนาะจ้ะไม่ต้องมิโตะหรอก โอ้ย อยากกินอ่ะพี่น้อง น้ำลายไหล หยดย้อยเลย มาเด้อจ้า แก้ง่วงนำกัน คือมันแซ่บมากอ่ะพี่น้องเอ๋ย แซ่บขนาด โอ้ย ส้มแซ่บอร่อย <laughs> ไปแล้วค่ะ จินก็มายั่วน้ำลายพี่น้องส่ำนี้ล่ะจ้า ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบนะคะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย